ลิตภัณฑ์ใหม่ของเรากันแล้วครับในเวลานี้เลยกับ ageLOC Lumispa Blemish Serum ageLOC Lumispa Blemish Serum ครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ นูสกิน ที่จะช่วยลดปัญหาสิวของท่านนะครับทำเผยผิวที่กระจ่างสว่างใสเรียบเนียนนะเริ่มจำหน่ายวันนี้วันแรกหนึ่งมิถุนายนครับกับราคาที่โอ้โหจับต้องง่ายแบบสุดๆกับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทแต่ดูแลปัญหาสิวได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูตอนท้ายว่าอะไรคือแปลว่าดูแลปัญหาสิวได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทกับ ageLOC Lumispa Blemish Serum เริ่มขายวันนี้วันแรกนะครับซึ่งก่อนจะมาดูข้อมูลของ ageLOC Lumispa Blemish Serum เนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าแล้วเจ้าสิวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาบนหน้าเราได้อย่างไรครับมีสามปัจจัยหลักเลยที่มาเป็นองค์ประกอบกันนะครับที่ทำให้เกิดสิวนั่นคือความมันส่วนเกินบนใบหน้าครับเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียนี้ที่ก่อให้เกิดสิวที่ชื่อว่าเชื้อ P. acne เนี่ยไม่ต้องจดไม่ได้ออกสอบเอาเป็นว่าเชื้อที่ก่อสิวว่านะครับเชื้อที่ก่อสิวเนี่ยมันชอบกินไขมันบนหน้าของเราครับถ้าหน้าของเรามีไขมันให้มันกินมันก็เหมือนเป็นอาหารอันโอชะให้เชื้อสิวมากินแล้วก็เติบโตแต่เชื้อของเชื้อสิวเนี่ยมันไม่ใช่เติบโตได้ทุกสภาวะนะครับเชื้อก่อสิวเนี่ยมันไม่ชอบออกซิเจนครับมันไม่ชอบอากาศครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใดมีอากาศที่นั่นไม่มีสิวครับแต่ถ้าที่ใดไม่มีอากาศที่นั่นแหละพร้อมจะมีสิวครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่สองที่ทำให้ก่อสิวได้คือรูขุมขนของท่านอุดตันไม่ว่าจะอุดตันด้วยความมันอุดตันด้วยผิวที่ตายแล้วไปอุดตันหรืออุดตันด้วยสิ่งสกปรกเมคอัพที่ไปอุดตันผิวของท่านเนี่ยเมื่อไหร่ของผิวของท่านอุดตัน บริเวณนั้นจะขาดอากาศเมื่อไหร่ขาดอากาศเชื้อสิวชอบมากนะไขมันก็มีให้กินอากาศก็ไม่มาทำร้ายฉันอีกนะครับเพราะฉะนั้นแบคทีเรียก่อสิวเนี่ยก็จะพร้อมจะเติบโตเลยในภาวะที่มีความมันส่วนเกินแล้วก็มีรูขุมขนอุดตันทำให้ผิวบริเวณนั้นขาดอากาศแบคทีเรียก็จะเติบโตนี่คือสามองค์ประกอบครับที่ใดมีความมันที่ใดมีความอุดตันที่ใดมีแบคทีเรียสามองค์ประกอบครบกัน เกิดสิวแน่ๆนะครับแต่ถ้าหากที่ท่านหากท่านต้องการให้ไม่เกิดสิวก็ต้องจัดการกับสามอย่างนี้คือความมันความตันและก็แบคทีเรียนั่นเองช่วยกันพิมพ์เข้ามาหน่อยครับจะได้รู้กันเลยว่าสิ่งที่ก่อให้เกิดสิวเนี่ยคือมันตันแบคมันตันแบคนะช่วยกันพิมพ์เข้ามาแบบสั้นๆย่อๆนะครับแบคทีเรียมันยาวไปนะพิมพ์ว่ามันตันแบคมันตันแบคเข้ามาในช่องแชทหน่อยครับมันตันแบคมันตันแบคอ่านั่นแหละครับนะคือสามองค์ประกอบที่ทำให้ก่อสิวนะครับมันตันแบคมันตันแบคนะครับผมนะแบคแบคทีเรียนะครับผมน้ำมันตันแบคเนี่ยมีสามอย่างนี้ก่อสิวนะอันนี้ให้ดูรูปอีกหนึ่งรูปเลยเพื่อให้เห็นกันชัดๆว่านี่แหละครับ ข้างล่างนะเป็นต่อมไขมันของเราถ้าผลิตไขมันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยนะ ก็เป็นอาหารอโนชะของสิวเลยข้างบนนะไอ้ที่เป็นจุดสีขาวๆที่เป็นหลอดสีขาวๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวแทนของสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกเป็นเมคอัพหรือเป็นความมันส่วนเกินหรือว่าเป็นผิวที่ตายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ผิวที่ตายแล้วความมันสิ่งสกปรกไขมันส่วนเกินมาอุดตันเนี่ยก็จะทำให้ขาดออกซิเจนคราวนี้พอที่ใดมีไขมันที่นั่นที่ใดมีอุดตันแล้วที่นั่นมีแบคทีเรียด้วยแบคทีเรียก็โอ้โหเต็มที่เลยข้างล่างมีไขมันให้ฉันกินข้างบนมีสิ่งมาอุดตันอีกทำให้ฉันไม่ต้องเจออากาศโตเต็มที่แล้วก่อสิวเข้ามาเลยนะที่ใดมีมันตันแบคที่นั่นมีสิวครับเพราะฉะนั้นการจัดการกับสิวต้องจัดการกับมันตันแบคนั่นเองนะครับนะความมันความตันและจัดการกับแบคทีเรียนั่นเองขั้นตอนแรกก่อนเลยที่จะช่วยให้ท่านเนี่ย ห่างไกลจากสิวได้ก็คือการทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองครับนะด้วย ageLOC Lumispa ไอ โอ นั่นเองครับหนึ่งขั้นตอน สอง นาทีครับด้วยเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ ageLOC Lumispa ไอ โอ จะช่วยท่านในการขจัดสิ่งสกปรก ความมันเครื่องสำอางมลพิษ โดยไม่ทำให้ผิวระคายเคืองและแน่นอนสำหรับผู้ที่เป็นสิวก็ควรจะใช้กับ Cleanser สูตร Blemish Prone นะครับนะ ageLOC Lumispa ไอ โอ กับ Cleanser สูตร Blemish Prone สำหรับผู้ที่เป็นสิวในการขจัดสิ่งสกปรกความมันเครื่องสำอางมลพิษส่วนเกินโดยไม่ทำให้ผิวระคายเคืองหนึ่งขั้นตอน สอง นาทีครับ ด้วย Micro Pulse Oscillation ของ ageLOC Lumispa ไอ โอ ครับ แต่ แค่นั้นอาจไม่ใช่อาจจะละแค่นั้นไม่พอแน่ๆกับท่านที่เป็นสิวครับเพราะท่านที่เป็นสิวแล้วเนี่ยนะการขจัดสิ่งสกปรกเนี่ยมันแค่ป้องกันการเกิดสิวแต่สิวมันเกิดมาแล้วมันต้องมีตัวช่วยครับสิวมันเกิดมาแล้วมันต้องมีตัวช่วยนั่นคือนี่เลยครับ ageLOC Lumispa Blemish Serum ครับเซรั่มสูตรอ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิวเนื้อเซรั่มบางเบาทาได้ทั่วใบหน้านะช่วยได้ทั้งการดูแลปัญหาสิวที่มีอยู่พร้อมกับป้องกันการเกิดสิวในอนาคตและช่วยฟื้นฟูผิวโดยรวมด้วยครับเพราะว่าผิวที่เคยมีสิวเนี่ยสิวแม้บางอันสิวหายไปแล้วมันก็จะมักจะทิ้งรอยดำทิ้งรอยแดงหรือทิ้งหลุมสิวเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูผิวโดยรวมในการจัดการกับรอยดำในการจัดการกับรอยแดงและหลุมสิวนั่นเองนะครับซึ่งผมจะเรียกไอ้สิ่งนี้ว่าสิวอดีตนะไอ้เจ้ารอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวเนี่ยเรียกว่าสิวอดีตเพราะฉะนั้น Blemish Serum เนี่ยจัดการได้เลยทั้งสิวอดีตคือรอยดำรอยแดงหลุมสิวแล้วก็สิวที่มีอยู่พร้อมป้องกันการเกิดสิวในอนาคตด้วยครับในการทั้งทำความสะอาดสิ่งอุดตัน อย่างที่อย่างล้ำลึกให้มันหมดจดไปเลยนะครับลดการสะสมของสิ่งสกปรกอุดตันในรูขุมขนพร้อมกับปลอบประโลมผิวที่เคยเป็นสิวอีกด้วยนะครับผมด้วยส่วนผสมสำคัญ ห้า อย่างนี้เลยครับอันได้แก่กรดซาลิไซลิกกรดอะซิลาอิก ageLOC Blend สารสกัดจากลูกยอและสารสกัดบริสุทธิ์จากแร่เงินครับซึ่งสารสกัดทั้งห้านี้ก็จะเข้าไปจัดการกับเจ้ามันตันแบกนั่นเองนะครับมาดูที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของกรดซาลิไซลิกก่อนเลยนะครับมาดูที่ผมทำตัวหนาเอาไว้เลยเห็นเลยว่าซาลิไซลิกช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปแล้วก็สลายไขมันที่อุดตันรูขุมขนนั่นเองครับเพราะว่าผิวที่ตายแล้วถ้าไม่ผลัดออกไปมันก็มาอุดตันรูขุมขนได้ไขมันที่เยอะเกินไปก็มาอุดตันรูขุมขนได้ครับแต่ซาลิไซลิกนี่แหละจะเป็นตัวช่วยผลัดผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปแล้วก็สลายไขมันที่อุดตันเนี่ยให้สลายไปเป็นการเคลียร์เรื่องแรกคือเคลียร์เรื่องความตันนั่นเองเคลียร์เรื่องความตันนั่นเองนะครับต่อมาจัดการกับความมันต่อความมันเนี่ยมีสองส่วนผสมจัดการความมันโดยตรงเลยคือด้านขวาตรงกลางครับกรดอะซีลาอิกนะกรดอะซีลาอิกตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยควบคุมความมันนะครับบนผิวหน้าของเราแล้วก็ด้านซ้ายล่างของทุกท่านด้านซ้ายล่างของทุกท่านคือสารสกัดจากลูกยอครับนะผมทำตัวหนาไว้ให้แล้วสารสกัดจากลูกยอเนี่ยช่วยลดการผลิตน้ำมันนะสองตัวนี้จะช่วยกันอันนึงช่วยควบคุมความมัน ไม่ให้เกินส่วนอีกอันนึงสารสกัดจากลูกยอช่วยลดการผลิตน้ำมันในผิวเนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะจะได้ไม่เกิดความมันส่วนเกินเป็นอาหารของสิวนะครับลูกยอกับอะซิลาอิกจะช่วยจัดการกับความมันของผิวหน้านะ ซาลิซิลิกจัดการความตันนะครับอะซิลาอิกกับลูกยอจัดการความมันสุดท้ายครับมันตันแบคนะมันตันจัดการไปแล้วเหลือแบคนะครับเพราะฉะนั้นจัดการกับแบคทีเรียต่อเลยด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากแร่เงินครับนะแร่เงินจะมีความสามารถในการจัดการลดระดับของเชื้อแบคทีเรียครับให้มีจำนวนน้อยลงนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าจัดการเคลียร์ทั้งเรียบร้อยเลย อะซิลาอิกกับลูกยอจัดการความมันเชื้อสิวก็ไม่มีอาหารกินนะครับแล้วก็ซาลิซิลิกจัดการสิ่งที่อุดตันให้สลายออกไปอากาศเข้าสู่ผิวได้อ้าวเชื้อสิวไม่ชอบเจออากาศเชื้อสิวก็โตไม่ได้ละแต่แค่ให้สิวไม่โตไม่พอนะครับจัดการมันโดยตรงไปลดระดับมันไปเลยด้วยสารสกัดจากแร่เงินครับที่อยู่ใน Blemish Serum ไปจัดการกับเจ้าตัวแบคทีเรียโดยตรงเลยให้มันลดจำนวนไปซะเลยกันนะจัดการเรียบร้อยทั้งสามองค์ประกอบเลยทั้งมันทั้งตันทั้งแบคเลยนะครับด้วยส่วนผสมของ Blemish Serum ครับแต่ยังไม่พอเรามีตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวโดยรวมด้วยครับนั่นคือ ageLOC Blend นะในการที่ดูแลผิวของท่านโดยรวมเลยให้ผิวของท่านเรียบเนียนห่างไกลริ้วรอยพร้อมกับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอะซิลาอิกกับลูกยอก็ช่วยดูแลผิวโดยรวมด้วยโดยอะซิลาอิกจะจะช่วยผิวกระจ่างใสครับเพราะว่าสิวเนี่ยมันทิ้งได้ทั้งรอยดำรอยแดงและหลุมสิวเนาะถ้ามันทิ้งรอยดำเอาไว้เนี่ยอะซิลาอิกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสในการจัดการกับเม็ดสีผิวเหล่านั้นจากที่เคยเป็นสิวมาก่อนคือการจัดการกับรอยดำส่วนลูกยอเนี่ยจะจัดการกับรอยแดงนั่นเองเพราะว่าลูกยอมันช่วยปลอบประโลมผิวครับลดรอยแดงที่เกิดจากการอักเสบจากที่เคยเป็นสิวมาก่อนเนี่ยทั้งทั้งที่สิวที่มีอยู่อักเสบแล้วก็สิวที่หายไปแล้วแต่ทิ้งรอยอักเสบเอาไว้เนี่ยสารสกัดจากลูกยอก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับจัดการกับรอยแดงและหลุมสิวเหล่านั้นได้นะเรียกว่าเป็นการจัดการกับปัญหาสิวทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเลยนะครับจัดการสิวปัจจุบันที่มีอยู่ทั้งทันลดจัดการความมันจัดการความตันและลดระดับแบคทีเรียแล้วก็เมื่อไม่มันไม่ตันแล้วสิวอนาคตก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้และยังจัดการสิวอดีตรอยดำรอยแดงและหลุมสิวด้วยอะซิลาอิก ageLOC Blend และสารสกัดจากลูกยออีกด้วยครับนะโอ้ถึงตรงนี้แล้วนะถึงส่วนผสมตรงนี้แล้วก็ขอเลขแปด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 รัวๆนะครับให้กับส่วนผสมที่ครบถ้วนแบบสุดๆเลยนะครับในการดูแลสิวอดีตปัจจุบันอนาคตของ ageLOC Lumispa Blemish Serum เลยครับนะแปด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 รัวๆเลยนะครับ เอาละแล้วคราวนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนผสมเนี่ยของ Blemish Serum เนี่ยจัดการแต่เชื้อร้ายคือเชื้อสิวนะที่จะมาก่อสิวบนหน้าของเราแต่ไม่ไปทำร้ายนะครับจุลินทรีย์ดีๆหรือเชื้อดีๆเนี่ยที่เรียกว่าไมโครไบโอมที่อยู่บนผิวนะครับเรียกว่าจัดการแต่เชื้อร้ายคือเชื้อสิวเท่านั้นแต่ไม่จัดการกับไมโครไบโอมหรือว่าจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่บนผิวของเรานะจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่บนผิวของเราเนี่ยก็จะอยู่บนผิวของเราต่อไปไม่ถูกทำร้ายแต่อย่างใดครับและสำหรับวิธีการใช้ครับนะก็คือใช้ ageLOC Lumispa Blemish Serum เนี่ยหลังจากล้างหน้าด้วย Lumispa แล้วก็โทนเนอร์สูตรผิวมันนะครับนะสามขั้นตอนการใช้ก็คืออย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือล้างหน้าก่อนนะทำความสะอาดผิวหน้าก่อนด้วย ageLOC Lumispa System Blemish Prone คำว่า ageLOC Lumispa System Blemish Prone ก็คือเครื่อง ageLOC Lumispa ไอ โอ กับเจลนะครับ Cleanser สูตร Blemish Prone นั่นเองนะครับเครื่องกับเจลสูตร Blemish Prone ก็เลยเรียกว่าเป็น ageLOC Lumispa ไอ โอ System Blemish Prone นะก็คือทำความสะอาดด้วยเครื่อง Lumispa ไอ โอ โดยใช้ Cleanser นะครับสูตร Blemish Prone นั่นเองนะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งขั้นตอนสองนาทีจากนั้นก็ใช้โทนเนอร์คนเป็นสิวมันต้องเป็นโทนเนอร์สูตรผิวมันอยู่แล้วนะครับใช้โทนเนอร์สูตรผิวมันนั่นเองนะ step ที่สามก็คือใช้ ageLOC Lumispa Blemish Serum ทาด้วยนิ้วนะครับทาด้วยนิ้วให้ทั่วใบหน้าบางท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้า ageLOC Lumispa Blemish Serum เนี่ยชื่อ ageLOC Lumispa อยู่ข้างหน้าแปลว่าต้องใช้ร่วมกับเครื่องหรือเปล่าฉันก็เอา Blemish Serum แต้มสี่จุดเลยหลังจากนั้นก็ปั่น Blemish Serum ด้วยเครื่อง Lumispa ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับผมนะไม่ใช่นะครับ Blemish Blemish Serum ใช้ทาด้วยนิ้วนะครับใช้ทาด้วยนิ้วนะครับผมนะไม่ใช่ปั่นด้วยเครื่อง Lumispa นะครับแล้วบางท่านก็ถามว่าแล้วทำไมตั้งชื่อ ageLOC Lumispa ล่ะก็คือนะครับที่ตั้งชื่อว่า ageLOC Lumispa Blemish Serum คือเราแนะนำให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วยเครื่อง ageLOC Lumispa นั่นเองนะครับให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วยเครื่อง ageLOC Lumispa นั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ท่านแต้มสี่จุดแล้วปั่นด้วยเครื่อง Lumi นะครับไม่ใช่นะครับนะการใช้ ageLOC Lumispa Blemish Serum ก็คือล้างหน้าด้วย Lumispa แล้วทาโทนเนอร์แล้วแล้วก็ ทา ageLOC Lumispa Blemish Serum ด้วยนิ้วนะครับด้วยนิ้วให้ครบทั่วใบหน้านะครับนะไม่ต้องปั่นด้วยเครื่องนะครับผมนะครับโอเคอันนี้ชัดเจนนะครับนะครับในใครชัดเจนตรงนี้ช่วยพิมพ์ว่าชัดเจนเข้ามาหน่อยครับนะครับชัดนะช่วยพิมพ์ว่าชัดเจนเข้ามาหน่อยนะครับจะได้ชัดเจนว่าไม่มีใครเอาเครื่องไปเครื่องไปปั่นเซรั่มนะครับนะชัดเจนนะครับนะเครื่องทาด้วยนิ้วนะครับนะเอ้ยไม่ใช่เครื่องทาด้วยนิ้วเซรั่มนะครับทาด้วยนิ้วเซรั่มทาด้วยนิ้วนะส่วนเครื่องคือใช้ล้างหน้านะครับแต่ที่ ชื่อเซรั่มเนี่ยมีคำว่า ageLOC Lumispa Blemish Serum ก็คือใช้หลังจากใช้ Blemish ใช้หลังจากใช้ ageLOC Lumispa นั่นเองนะครับย้ำอีกทีว่าเซรั่มทาด้วยนิ้วนะครับไม่ใช่ปั่นด้วยเครื่องนะครับผมนะโอเคนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูผลการทดสอบบ้างครับโอ้โหนะหลังจากที่ผู้ที่ใช้ไปแล้วทดสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือการทดสอบเนี่ยก็คือต้อง ล้างหน้าด้วย เครื่อง Lumispa พร้อมกับนะครับ cleanser สูตร Blemish Prone ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามด้วยการทาเซรั่มเนี่ยทั่วหน้านะวันละสองครั้งก็ท่านล้างหน้าวันละสองครั้งอะเนาะท่านก็ทาเซรั่มหลังจากล้างหน้าก็คือสองครั้งเหมือนกันนะครับก็ล้างเช้าแล้วก็ทาเซรั่มตอนเช้าแล้วก็ล้างหน้าตอนเย็นก็ทาเซรั่มตอนเย็นนะครับทำแบบนี้ต่อเนื่องกันทุกวันนะครับแปดสัปดาห์ครับจะเห็นเลยว่านะจากสิวที่เคยเห็นชัดเจนนะครับตรงหน้าผากของสุภาพสตรีท่านเนี่ยก็ลดลงไปอย่างชัดเจนนะพร้อมกับเป็นไงมีรอยดำไหมครับมีรอยแดงไหมครับมีหลุมสิวไหมครับเห็นเลยว่าไม่มีเป็นไงเรียบเนียนไปเลยครับไม่ทิ้งรอยดำไม่ทิ้งรอยแดงไม่ทิ้งหลุมสิวไว้เลยนะเรียกว่าเป็นการจัดการกับสิวอดีตสิวปัจจุบันสิวอนาคตอย่างแท้จริงนะครับซึ่งบางท่านจะถามว่าเอ๊ะต้องใช้แปดสัปดาห์เลยเหรอแปดสัปดาห์นี่คืออย่างช้าที่สุดนะครับก็คือในกลุ่มของผู้ที่ทำการทดลองเนี่ยแปดสัปดาห์คือเห็นผลทั้งกลุ่มแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยหลายๆท่านก็เห็นผลตั้งแต่สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สี่แล้วแปดสัปดาห์นี่คือช้าที่สุดแล้วครับที่จะเห็นผลนะครับแต่หลายๆท่านก็เห็นผลตั้งแต่สัปดาห์สองสัปดาห์สี่แล้วอันนั้นเป็น แต่ละบุคคลนะแต่ว่าเอาแบบเห็นผลชัดเจนแบบชัดเจนทุกคนก็คือเป็นสัปดาห์ที่แปดอันนี้เห็นแบบคนที่เห็นผลช้าที่สุดอะสัปดาห์ที่แปดก็คือเห็นผลแล้วนะครับมาดูคุณสุภาพบุรุษบ้างนะท่านนี้เป็นที่แก้มเป็นไง ก็ล้างหน้าด้วยเครื่อง ageLOC Lumispa นะครับแล้วก็ร่วมกับ cleanser สูตร Blemish Prone นะครับหลังจากนั้นทา ageLOC Lumispa Blemish Serum ด้วยนิ้วนะครับด้วยนิ้วนะครับทาให้ทั่วใบหน้านะครับนะวันละสองครั้งเหมือนเดิมล้างหน้าเช้าทาเซรั่มเช้าล้างหน้าตอนเย็นทาเซรั่มตอนเย็นทำแบบนี้ต่อเนื่องกันแปดสัปดาห์ครับเป็นไงครับสิวที่แก้มหายไปเลยอย่างชัดเจนพร้อมกับไม่ทิ้งรอยดำไม่ทิ้งรอยแดงไม่ทิ้งหลุมสิวเอาไว้เลยนะเป็นการจัดการปัญหาสิวอดีตปัจจุบันอนาคตแบบครบถ้วนเลยด้วย ageLOC Lumispa Blemish Serum ครับนะอันนี้ก็เป็นโอ้โหอีกหลากหลาย ความประทับใจจากผู้ใช้จริงเลยครับโอ้โหอยากแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับ เพื่อนๆที่เป็นสิวทุกคนเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็ได้รับคำชมมากมายเลยหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ageLOC Lumispa Blemish Serum เนี่ยแล้วโอ้โหใบหน้าของฉันดูสะอาดดูขุมขนสะอาดหมดจดเลยด้วย Blemish Serum นะครับรู้สึกผิวหน้านุ่มนวลขึ้นเลยหลังใช้ Blemish Serum นะครับบางท่านบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวมานี่คือดีที่สุดเลยในผลิตภัณฑ์ที่จัดการกับสิวครับแล้วก็ผิวหน้าบางท่านบอกว่าโอ้โหสิวนี่เป็นไงไม่ใช่ผิวเนี่ยไม่ใช่แค่สิวหายนะแต่ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยเพราะเรามี ageLOC Blend ด้วยมีกรดอะซิลาอิกด้วยที่ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นนะครับนะคราวนี้คำถามที่พบบ่อยครับที่พบกับ ageLOC Lumispa Blemish Serum นะครับผมนะอะไรล่ะที่เป็นจุดเด่นของ Blemish Serum นะอันแรกเลยคือกรดซาลิไซลิกนะแบบอ่อนโยนนะเราใส่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบความเข้มข้นที่อ่อนโยนในการจัดการกับสิวแต่ไม่ทำทำร้ายผิวท่านอย่างแน่นอนครับในการจัดการกับสิวที่เป็นอยู่แล้วก็จัดการกับสิวอนาคตด้วยแล้วก็ช่วยปรับปรุงดูแลผิวโดยรวมด้วยก็คือจัดการกับสิวอดีตอ่ะคือพวกรอยดำรอยแดงหลุมสิวนั่นเองนะครับนะเป็นการปลอบประโลมผิวที่ที่เคยถูกทำร้ายด้วยสิวจนมีรอยดำรอยแดงหลุมสิวเนี่ยให้ ปลอบประโลมให้รอยดำรอยแดงหลุมสิวเหล่านั้นไม่เหลือทิ้งไว้อีกต่อไปนะครับแล้วก็เป็นการดูแลความสะอาดให้ล้ำลึกนะครับได้ถึงระดับรูขุมขนเลยเพราะว่าจัดการกับสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขนให้สลายไปเลยพร้อมกับมีส่วนผสมของ ageLOC Blend ที่ทำให้ดูแลผิวโดยรวมให้ ปราศจากริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยอ่อนเยาว์กระจ่างใสด้วยนะครับย้ำกันอีกครั้งก็คือใช้ Blemish Serum วันละสองครั้งนะครับหลังจากล้างหน้าด้วย ageLOC Lumispa ไอ โอ กับ cleanser สูตร Blemish Prone นะครับผมนะทาด้วยนิ้วนะครับนะไม่ใช่ปั่นด้วยเครื่องนะครับที่ที่ชื่อมีคำว่า ageLOC Lumispa หมายถึงว่าให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วย Lumispa นะครับนะ คำถามต่อมาคือ ไม่ไม่ไม่ใช้กับเครื่องลูมิได้ไหมคือไม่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 ได้ล้างหน้าด้วยเครื่องลูมิอะแล้วไม่ใช่ไม่ได้ล้างด้วยเครื่องลูมิสปาใช้เป็นเซรั่มอย่างเดียวได้ไหมคำตอบคือได้ครับนะถ้าท่านล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วก็ใช้ Blemish Serum ต่อจากหลังจากการล้างหน้ากับโทนเนอร์เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการกับสิวเนี่ยแนะนำนะให้ท่านล้างหน้าด้วย ageLOC Lumispa ไอ โอ System กับ Cleanser สูตร Blemish Prone ก่อนเนาะเพราะว่ามันจะช่วยจัดเพราะว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าประสิทธิภาพในการล้างหน้าด้วย Lumispa เนี่ยมันล้างได้หมดจดขนาดไหนแถมยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวอีกเพราะฉะนั้นเพื่อการใช้ได้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็แนะนำให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วยลูมิสปานั่นเองนะถามว่าไม่ใช้ร่วมกับไม่ใช้หลังจากล้างหน้าด้วยลูมิสปาได้ไหมใช้หลังใช้หลังจากล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์อื่นได้ไหมคำตอบคือได้แต่เพื่อผลิตเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วยลูมิสปาเนี่ยโอ้โหประสิทธิภาพจะสูงสุดเลยครับเพราะว่าได้ทำความสะอาดแบบหมดจดด้วยลูมิสปาแล้วยังมาดูแลปัญหาสิวแบบ อดีตปัจจุบันอนาคตด้วย Blemish Serum อีกนะครับ ต่อมาคือนอกจากใช้กับใบหน้าแล้วเนี่ยใช้กับหลังส่วนบนได้ไหมบางท่านมีสิวที่หลังนะครับซึ่งนะเราวิจัยมากับเราออกแบบมาเนี่ยสำหรับสิวบนใบหน้าโดยเฉพาะแต่แน่นอนครับในเมื่อมันจัดการกับปัญหาสิวเนี่ยท่านก็สามารถใช้กับสิวส่วนอื่นๆได้นะครับเช่นหลังส่วนบนเนี่ยท่านก็สามารถเอา Blemish Serum เนี่ยทาที่หลังส่วนบนตรงส่วนที่เป็นสิวได้เลยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาคือใช้กับคนที่เป็นสิวระดับไหนได้บ้างนะครับอันนี้ก็เขาแบ่งเป็นเกณฑ์วิทยาศาสตร์เรียกว่า ไอ จี เอ เนาะ Investigator Global Assessment ไม่ต้องจำชื่อ ไม่ได้ออกสอบเอาเป็นว่า ไอ จี เอ เนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่เป็นห้าระดับคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์คือไม่เป็นสิวนะศูนย์ไม่เป็นสิวก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับเราแนะนำให้ใช้กับ ไอ จี เอ ระดับหนึ่ง สอง สามหรือพูดง่ายๆก็คือการเป็นสิวระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะการเป็นสิวระดับเล็กน้อยถึงปานกลางก็คือสิวไม่อักเสบหรือสิวอักเสบหรือสิวอักเสบแล้วปริมาณ พอสมควรแบบรูปที่สามนะครับนะก็คือ หนึ่งก็คือสิวไม่อักเสบสองคือสิวอักเสบสามคือสิวอักเสบแล้วปริมาณพอสมควรแบบรูปที่สามแต่ถ้าเป็นรูปที่สี่คือสิวอักเสบเม็ดใหญ่มากแล้วก็โอ้โหขึ้นแบบรูปที่สี่ครับนะขึ้นแบบขั้นที่สี่อันนั้นคือต้องใช้ต้องใช้การรักษาทางการแพทย์ร่วมด้วยแล้วนะครับนะถ้าขั้นที่สี่ก็แนะนำให้ใช้การรักษาทางการแพทย์ร่วมด้วยแต่ถ้าเป็นระดับเล็กน้อยถึงปานกลางระดับหนึ่ง สอง สามก็ใช้ Blemish Serum จัดการได้เลยครับ ต่อมาคือกรดซาลิซิลิกเนี่ยช่วยจัดการกับสิวได้อย่างไรนะกรดซาลิซิลิกเนี่ยเป็นกรดเบต้าไฮดรอกซีซึ่งเบต้าไฮดรอกซีเนี่ยจะเป็นกรดที่อ่อนนะครับเป็น บี เอช เอ เขาเรียกนะ บี เอช เอ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น เอ เอช เอ อันนั้นคือกรดแรงไง เอ เอช เอ เนี่ยคืออัลฟาไฮดรอกซีอันนั้นเป็นกรดแรงแต่กรดซาลิซิลิกเนี่ยเป็นกรดแบบอ่อนนะครับเบต้าไฮดรอกซีก็คือจัดการนะกับสิ่งอุดตันรูสิ่งอุดตันและไขมันอุดตันรูขุมขนเท่านั้นโดยไม่ไปทำร้ายผิวของเราครับโดยซาลิซิลิกเนี่ยจะละลายในน้ำมันนะมันก็จะไปละลายน้ำมันที่อุดตันรูขุมขนของท่านเนี่ยพร้อมกับช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวและให้ผิวเก่าหลุดออกไปไม่มาอุดตันรูขุมขนของท่านนั่นเองนะเรียกว่าทั้งจัดการทั้งไขมันอุดตันรูขุมขนและช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปโดยไม่ทำร้ายผิวใหม่โดยไม่ทำร้ายผิวดีๆของท่านเลยเพราะมันคือ บี เอช เอ ครับนะเป็นกรดอย่างอ่อนๆจัดการแต่ส่วนที่ไม่ดีไม่ใช่ เอ เอช เอ ที่มาทำร้ายผิวท่านด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าซาลิซิลิกช่วยจัดการความอุดตันจัดการผิวเก่าโดยไม่ทำร้ายผิวดีผิวใหม่ของท่านอย่างแน่นอนครับ ต่อมาทำไมผลิตภัณฑ์เป็นสีเทามาอันนี้ชัดเจนเพราะเรามีแร่เงินไงนะเรามีแร่เงินในการจัดการกับแบคทีเรียครับเพราะฉะนั้นผิวผลิตภัณฑ์ก็เลยเป็นสีเทาเพราะมีแร่เงินนั่นเองอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับต่อมาคือใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นได้ไหมเช่น เช่น Too Faced Essence Ultra นะครับหรือว่า Nutricentials Celltech Always Right Recovery Fluid นะครับก็สามารถใช้ได้ด้วยได้เลยนะครับแต่ว่าคนเป็นสิวส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ก็จากการสำรวจมาคนเป็นสิวเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยากใช้ผลิตภัณฑ์หลากหลายนะในช่วงเป็นสิวเนาะคือเป็นสิวก็อยากจัดการแค่สิวก่อนนะแล้วถ้าสิวหายก็ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นบำรุงแต่ถามว่าถ้าคนเป็นสิวท่านนั้นอยากใช้ผลิตภัณฑ์อื่นบำรุงตอนที่เป็นสิวด้วยเลยก็ได้ครับนะคือคนเป็นสิวส่วนใหญ่ชอบความเรียบง่ายคือตอนที่เป็นสิวก็อยากใช้แค่ผลิตภัณฑ์จัดการสิวก่อนแต่ถ้าท่านนั้นอยากใช้เซรั่มหลายตัวร่วมกับ Blemish Serum ด้วยคำตอบคือได้ครับนะครับท่านก็สามารถ ใช้ Blemish Serum เนี่ยหลังจากตัวโทนเนอร์ก่อนเลยล้างหน้าปุ๊บโทนเนอร์ปุ๊บให้ใช้ Blemish Serum ต่อจากโทนเนอร์เลยนะครับใช้ Blemish Serum ต่อจากโทนเนอร์เลยส่วนครีมบำรุงผิวอื่นๆเซรั่มบำรุงผิวอื่นๆก็ให้ต่อจาก Blemish Serum ให้ใช้หลังจาก Blemish Serum นะครับก็ไล่น้ำหนักจากเบาไปหาหนักนั่นเองครับ อ่ะคราวนี้อีกหนึ่งคำถามคือแล้วเอ๊ะในนูสกินเราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อ Blemish Treatment อยู่แล้วนะแล้ว Blemish Serum เนี่ยมันต่างจาก Blemish Treatment อย่างไรนะครับสำหรับความต่างของ Apex Blemish Apex Blemish Treatment ด้านซ้ายนะหลอดสีขาวกับ ageLOC Lumispa Blemish Serum สีฟ้าด้านขวามือเนี่ยความต่างกันคือเอาความเหมือนกันก่อนคือมีซาลิซิลิกทั้งคู่เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดการกับสิวเนาะแต่ความต่างกันคือเจ้า Apex Blemish Treatment เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดการเฉพาะจุดครับ จัดการกับจุดที่เป็นสิวโดยเฉพาะคือแต้มตรงจุดที่เป็นสิวโดยเฉพาะนั้นและด้วยความที่เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะจุดเนี่ยจึงเป็นผลิตภัณฑ์แบบเนื้อเข้มข้นนะครับแต่ว่า Lumispa Blemish Serum เนี่ยเป็นเซรั่มแบบทาทั่วใบหน้านะเป็นเซรั่มแบบทาทั่วใบหน้าก็เลยต้องเป็นเนื้อบางเบานะครับแล้วแล้วปริมาณจำนวนการใช้ต่อวันก็ต่างกันซึ่ง Blemish Treatment เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับใช้ได้ถึงสามครั้งต่อวันส่วน Blemish Serum เนี่ยแนะนำให้ใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นก็คือหลังล้างหน้านั่นเองล้างหน้าเช้าก็ต่อด้วย Blemish Serum ตอนเช้าล้างหน้าตอนเย็นก็ต่อด้วย Blemish Serum ตอนเย็นนะครับและ ที่ Blemish Serum เนี่ยเราแนะนำให้ใช้ทั่วใบหน้าได้เพราะมันไม่ใช่แค่จัดการสิวครับแต่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นส่วนผสมกันแล้วมันมีส่วนผสมอื่นที่ช่วยปรับสภาพผิวดูแลสภาพผิวโดยรวมด้วยไงนะครับนะ Blemish Serum เนี่ยที่เป็นเซรั่มทั่วทาทั่วใบหน้าเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่จัดการแค่สิวแต่มันช่วยปรับสภาพผิวโดยรวมได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Apex Blemish Treatment ใช้จัดการสิวแบบเฉพาะจุดตรงนั้นเลยเป็นสิวตรงไหนแต้มตรงนั้นแต่ Blemish Serum เนี่ยสามารถทาได้ทั่วใบหน้านะเป็นแนะนำไม่ใช่ไม่ใช่สามารถทาได้ทั่วใบหน้าแนะนำนะครับให้ทาทั่วใบหน้าเลยนั่นแหละนะครับเพราะจัดการ ตรงที่เป็นสิวได้ด้วยแล้วก็เป็นเซรั่มที่บำรุงผิวโดยรวมทั้งใบหน้าได้อีกด้วยครับ อีกหนึ่งคำนะครับที่อยากให้ทุกท่านรู้จักในวันนี้นะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดแต่ต้องบอกเลยว่าลูกยอเนี่ยนะครับที่เป็นส่วนผสมหนึ่งในส่วนผสมสำคัญนะครับที่อยู่ใน Blemish Serum เนี่ยเราใช้เกษตรกรรมที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อมครับลูกยอนี้ถูกปลูกด้วยเกษตรกรรมที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อมหรือย่อว่า ซี อี เอ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Control Environment Agriculture อ่ะมันคืออะไรนะครับสำหรับเกษตรกรรมที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อม หรือ Control Environment Agriculture หรือ ซี อี เอ เนี่ยก็คือเป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมของการปลูกพืชสมุนไพรนั้นเนี่ยตั้งแต่เมล็ดเลยตั้งแต่เมล็ดเลยครับจนถึงขั้นที่มันเติบโตมาเป็นต้นแล้วก็ออกเป็นสารสกัดทำไมถึงต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนั่นเป็นเพราะว่าครับถ้าเราควบคุมสภาวะแวดล้อมเนี่ยตั้งแต่การเพาะปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับสารสำคัญจากสมุนไพรนั้นเนี่ยให้ได้คุณภาพและปริมาณตรงตามสเปคที่เราต้องการนะให้ได้คุณภาพและปริมาณตรงตามสเปคที่เราต้องการเพราะถ้าเราปล่อยโตตามมีตามเกิดนะปล่อยสมุนไพรโตตามมีตามเกิดเนี่ยโตขึ้นมาแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้สารสำคัญเนี่ย ตรงสเปคที่เราคุณภาพตรงสเปคที่เราต้องการหรือเปล่าและปริมาณเพียงพอกับที่เราต้องการหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องปลูกในเกษตรกรรมที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อมหรือ ซี อี เอ Control Environment Agriculture ตั้งแต่เมล็ดจนกระทั่งโตมาเป็นต้นแล้วก็สกัดออกมาเป็นสารเลยเพื่อให้เราได้รับสารสำคัญนะครับที่มีคุณภาพและปริมาณตรงตามที่เราต้องการและที่สำคัญครับการ Control Environment ตรงนี้ก็คือควบคุมคุณภาพให้เป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็คือ Control Environment Agriculture จำง่ายคือให้ได้สารสำคัญคุณภาพตรงตามต้องการปริมาณตรงตามต้องการและก็เป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคุณภาพปริมาณและธรรมชาตินั่นเองนะครับนะพิมพ์เข้ามาจะยาวไปไหมนะครับนะพิมพ์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับนะคุณภาพปริมาณธรรมชาติครับคุณภาพปริมาณธรรมชาติครับช่วยกันพิมพ์เข้ามาใน ช่องแชทของเราหน่อยนะครับพิมพ์ยาวนิดนึงอันนี้นะครับคุณภาพปริมาณธรรมชาติคุณภาพปริมาณธรรมชาตินี่คือเหตุผลของ ซี อี เอ Control Environment Agriculture ครับที่ทำให้เราได้พืชสมุนไพรนะครับที่ได้คุณภาพนะครับได้ปริมาณนะครับตรงสเปคที่เราต้องการและเป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณภาพปริมาณและธรรมชาติครับนะถ้าทุกท่านฟังตรงนี้ทุกท่านก็จะนึกถึงที่ผมพูดไปแล้วแหละตอนก่อผลิตภัณฑ์ช่วงฟาร์มเนตคืออะไรครับเห็ดหลินจือไงเห็ดหลินจือเราก็ควบคุมตั้งแต่การเพาะปลูกจนกระทั่งออกมาเป็นสารสกัดเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอันนั้นก็คือเพื่อให้เราได้คุณภาพปริมาณและความเป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับนะ เอาละครับถ้าที่ผมพูดมาตรงนี้ ยี่สิบ นาทีของของ ageLOC Lumispa Blemish Serum ยี่สิบ นาทีนี้ถ้าใครว่ายาวไปก็เอาสไลด์นี้ไปสไลด์เดียวเลยจำง่ายๆนะครับนะหนึ่งสไลด์ครบเลยกับ ageLOC Lumispa Blemish Serum ครับเซรั่มสูตรอ่อนโยนไม่ระคายเคืองครับสูตรบางเบาทาได้ทั่วใบหน้าครับช่วยดูแลปัญหาสิวทั้งสิวที่มีอยู่นะครับนะทั้งสิวที่มีอยู่ป้องกันการเกิดสิวอนาคตแล้วก็ดูแลผิวโดยรวมครับนะเพื่อเป็นการ จัดการกับสิวอดีตหรือร่องรอยที่สิวอดีตทิ้งเอาไว้นั่นเองครับให้ผิวแลดูกระจ่างใสเพราะว่าบางทีสิวมันทิ้งรอยดำเอาไว้นะเราก็มีส่วนผสมจาก azelaic และ ageLOC Blend ทำให้ผิวกระจ่างใสนะครับบางทีสิบางทีสิวทิ้งรอยแดงเอาไว้ทิ้งหลุมสิวเอาไว้เราก็มีลูกยอครับช่วยปลอบประโลมผิวนะช่วยจัดการกับรอยแดงที่ทิ้งเอาไว้ช่วยกับจัดการให้ผิวเรียบเนียนนั่นเองนะเพื่อให้ผิวปราศจากทั้งรอยดำรอยแดงและหลุมสิวเลยนะเป็นการจัดการกับสิวอดีตด้วยนะแล้วก็จัดการกับสิวปัจจุบันและป้องกันการเกิดสิวในอนาคตด้วยครับด้วยส่วนผสมทั้งห้านี้ที่บอกไปแล้วที่จัดการครบเลยทั้งมันตันแบกเลยนะครับจัดการครบทั้งมันตันแบกเลยกรดซาลิไซลิกช่วยเคลียร์การอุดตันนะครับแร่เงินช่วยจัดการกับแบคทีเรียนะครับและส่วนผสมที่ปลูกด้วยเกษตรกรรมการควบคุมสภาพแวดล้อมก็คือลูกยอนั่นเองนะครับที่ช่วยจัดการควบคุมความมันนะร่วมกับ azelaic acid แล้วก็มี ageLOC Blend ที่ช่วยดูแลผิวโดยรวมอีกด้วยนั่นเองนะครับนะถ้าใครรู้สึกว่า ยี่สิบ นาทีนี้ยาวไปก็นี่เลยนะครับสไลด์เดียวครบเลยนะครับแคปหน้าจอนี้กันไปเลยครับนะจัดการกับสิวทั้งอดีตนะครับก็คือเจ้าพวกรอยดำรอยแดงหลุมสิวนะครับปัจจุบันก็คือสิวที่มีอยู่ก็ จัดการกับมันตันแบกไปเลย แล้วก็จัดการกับสิวอนาคตด้วย เพราะไม่มันไม่ตันแล้วสิวอนาคตก็ไม่สามารถโตได้แล้วครับ เพราะไม่มันก็ไม่มีอาหารกินนะครับ แถม ไม่ตันออกซิเจนเข้ามาสิวก็ไม่สามารถโตได้แล้วครับผมนะ เพราะฉะนั้นกล้าที่จะเปลือยผิวของคุณได้เลยด้วย ageLOC Lumispa Blemish Serum ครับนะจัดการปัญหาสิวพร้อมดูแลสภาพผิวโดยรวมนะครับย้ำอีกทีว่าทาด้วยนิ้วนะครับนะไม่ใช่ปั่นด้วยเครื่องนะครับนะที่ชื่อมีข้อ Lumispa คือให้ใช้หลังจากล้างหน้าด้วย Lumispa นะครับนะทาด้วยนิ้วนะครับไม่ใช่ปั่นด้วยเครื่องนะครับ